สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมารีวิว เลี้ยงน้ำเลข คลิปต่อไปค่ะ
ท่าอะไรคะ
ค่ะ กดหลัง
ทำ
แต่ฉันต้องกดหลังแบบนี้แล้วก็แบบ ดึงหนูขึ้นมาแบบนี้มา
เอาท่าอะไรลูกมีท่าผีเสื้อทำได้ไหม
ไม่ทำ
แล้วใครจะถ่ายอ่ะ ถ้าแม่ไปทำให้แล้วใครจะถ่ายอ่ะ เอาท่าอื่นสิลูก นี่นะคะเด็กงงแงอ้อนเป็นอย่างนี้นะคะ ดื้อไหมคะน้องซีเนี่ย มาเร็วๆลูก โอ้ย อันนี้คือท่าอะไรคะท่างอนแม่เหรอคะ ท่างอนแม่ทำไงคะ ท่างอนแม่ทำไงคะ อ่ะเร็วแบตจะหมดแล้วลูก
ชีวิต